ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ทิต ภูหงษ์จะพาพี่น้องมาชม รังผึ้งโพรงครับ โพรงไม้นะครับ อ่าที่ตีกล้องไว้นะครับมื้อนี้ก็เข้ามาสำรวจเบิ่งแน่นะครับ ผมนี่ครับพี่น้อง มีแม่ผึ้งบิน วนรอบๆรังนะครับ นี่ครับ บินเข้าไปสำรวจเบิ่งครับ ว่าเป็นตาอยู่บ่นะครับ นี่ครับรังผึ้ง เอาอันไม้ยางพาราครับ ค่อยเฮ็ดตีกลองขึ้นมานะครับผม อยู่หรือบ่อยู่นะครับรังนี่ นะครับ เอาสำรวจเบิ่งครับ หาที่อาศัย เหมาะสำหรับ จะ มาก่อรัง หรือบ่นะครับ นี่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ทิต ภูหงษ์ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทิต ภูหงษ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม